เอาซอยตับเด้อสุพัฒน์ได้ตับ
ล่างเนี่ยล่างเนี่ย
ใหญ่ที่ใส่โชว์โชว์โชว์ดู เป็นไงพ่อน่ะปาดคือตับกระดอกกระเดียแท้
ใช่ตับพญาเตียมันดาวน้ำลายไหลแล้วพญาเตีย
<laughs> ตับหวานตับมัน
ใส่จะหน่อยเด้อใส่จะหน่อยเด้อ
เอาบีมา มัน
ใส่จะหน่อยเด้อ
บีหัวพุ่งตีเอาพ่อน่ะแนวแซ่บเบาเผาเด้เนี่ย กับสแต็กเด็กตับเนาะ
วิมาตอนใหญ่แท้เจ้าไหน
โอ้แกปัน
โอ้ บานนี่เอาแล้วเราตี พ่อน่ะปั่นพูดเด้อครับเนี่ยเอาปั่นพูด ในทุกคนเด้อ
เราสองตัวเลย
พ่อน่ะ
ว่าสองตัวเลย
เอา มัดตัวอย่างแล้วตี
สามพูด
เออเอาไว้รอเดี๋ยวผมจัดให้ดอก
เอา ปั่นพูดปั่นพูดแบบสมัยโบราณเฮา
สามพูด
พ่อน่ะเอ้ยสมัยโบราณเฮาปั่นพูดเอา เนี่ยค่าโค้งตัวนี้พ่อน่ะ
วันนี้ชุดนี้
เอา
คุณได้เหมา
โอ้เอาแบ่งกันทุกคนเนาะเอาปั่นพูดปั่นพูด
แห้งแห้งไงกมัว
เอา
ครับ
พูดได้ก็ได้ท้อกันละเฮา มีแต่พี่น้องกันเนาะเอามื้อนี้ บรรยากาศสิริพัฒน์เนี่ยนี่ ปั่นพูดปั่นพูด
นั่นเนี่ย
เอา
ต้องลงเนี่ย พูดได้เลยเอาเลย ซ้ำกันมาแล้วล่ะ
ฟักขาคู่อะไรอะไรวะ มีก็คู่ละ
โอ้ย บ้านนี่ เป็นแต่นายเดี๋ยวจัดการให้
แบ่งเดี๋ยวแยก
เอา เดี๋ยวแยกมาก่อนยังสิแบ่งเถาพอ
แบ่งทีหลัง
ว่าอย่าไปกันเดี๋ยวผมเอาใส่
แบ่งให้เลยเด้อ
เดี๋ยวจะจัดการให้ เพชรฆาตมันจัดการให้ของเขาพ่อมื้อนี่
เดี๋ยวไปปรุง
เอา ของ เบิ่งของเฒ่าพ่อกับผู้นี้เด้ นี่กับผู้นี้
ไปนั่นจ้ะ
โอ้กับผู้ใดก่อน กับพ่อไส้
ผู้นี้
โอ้บาดนี้
ใส่หมวก
เอามื้อนี้ ซอยจุเด้อครับซอยจุ อยู่โรงน้ำในมื้อนี้ โจ้หาล้าเป็นผู้คั่วเพิ่งเกียรรถไถมานี่ ผู้ใดอยากมาเด้อชาว YouTube เฮามวนๆนี่แซ่บ เนี่ยจังได๋มางามแท้เนาะโอ้เนี่ยงัว เนี่ยงัวสาวเอากำลังถ่าย YouTube ผู้ซอยนี่ กำลังสิซอยจุเนาะ
เมื่อเช้าติ
งัวสาว กินแต่งัวแม่เนี่ยถ้างัวถึกบ่กินนี่ เป็นจังได เมีย
ได้กินจนว่า
มาเด้อทีมงานรถดำรถแมคโครเฮานี่
อยากจะอยู่น้ำแล้วต้องไปเปลี่ยน
ทีมงานสวเสียมผู้ใดมาลงน้ำสิริพัฒน์เด้อ มากินอยู่พี่ละ มันจังสิแซ่บ คั่วไปเรียบร้อยแล้วเอาทีมงานแมคโครเฮา สุขูสุคน อันนี้ได้เนี่ยใหม่ๆ แซ่บ ว่านะ
พากันบอกเพราะมันซุ่มตีซุ่มแปดแล้วเว้ย
เอา
คุยแม่งโทรศัพท์
โอ้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เอา ปาร์ตี้ได้มื้อนี้ หมานเนาะ
บ้านเต้าวิงพิงบ่
หมานในสิถืกรางวัลที่ 1 แม่นบ่ เฮาสิถืกรางวัลที่ 1 เด้
ถืกครับ ถืก
เออ ถืกรางวัลที่ 1 ฉลองไปก่อนเด้
ลุงเต้ก็นั่งกิน
ขางัวไปทาได้ดิ
ขางัวไปทา
เลยครับ อย่าลืม
เออ ขางัวไปทาได้ ขางัวไปทาได้ เอา
อันนี้ไทยเลยครับ ยกเว้นงูเหลือม
เด้ โอ้
ยกเว้นงูครับ เขานำฮอดบ้านเลย
ซอยจุ
ซอยจุครับ
เอา โอ้ย สายการบินต่ำคือหลายแท้
ทางมัน
พ่นน่ะ มา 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 เข้ามาพ่นน่ะ แขนอูถ่ายพ่นน่ะ ลงน้ำพี่ไส้ได้นี่ สิริพัฒน์นี่ มีแต่ปาร์ตี้อย่างเดียวแม่นบ่
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว ปาร์ตี้อย่างเดียว มื้อนี้ล่ม
ลมงัว ลมงัว
ลมงัวเนาะ น้องสร้างได้นี่
ลมงัวสาว
ว่าสิได้รางวัลที่ 1 นะ
ได้ลมไว้
มัน งวดนี้เฮาต้องเอา 22 <laughs> 22 ของแท้ 88 มันดังบ่เอา เอา 22
มื้อนั้นผมฝันว่า
เอาผู้ใดว่า